สำหรับคลิปนี้ก็มีผู้ถามมา บอกว่ากราบพระอาจารย์ข้าศิษย์รู้สึกรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนและกระแสคลื่นต่างๆโดยเฉพาะเวลารับพรพระ กระแสวิ่งเข้าทั่วกายโดยเฉพาะทางหน้าผากแรงมากค่ะ อันนี้เป็นการปรุงแต่งหรือไม่ ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็เป็นเขาเรียกปรุงแต่งก็คือการสังขารนั่นเอง ปรุงแต่งทางกายทางวาจาทางใจ หรือว่าสังขารก็บางมันมีกายสังขาร กับจิตแล้วก็นามรูปกับสังขารนามก็เป็นสังขาร สังขารก็ถ้าเป็นสังขารที่มีการปรุงแต่งที่มีวิญญาณครอง กับไม่มีวิญญาณครอง ก็จะเรียกได้มันจัดได้หลายระบบ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าแรงสั่นสะเทือนและกระแสคลื่นต่างๆที่รับรู้ เรามายกถึงว่าจะเวลารับพรเวลารับพรมันก็มีเสียง เสียงนั่นก็เป็นคลื่น มากระทบที่หูของเรา นะเมื่อเสียงมากระทบที่หูเรียกว่าผัสสะ ก็เกิดการรับรู้ทางหูวิญญาณหูก็ออกมารับ รู้ฟังเสียงนั้น นะก็วิญญาณนั้นก็จะวิ่งตาม นะเข้าไป นะไปกระทบที่ใจ นะจะเข้ามาถ้าเป็นทางหูก็เรียกกระแสวิญญาณวิญญาณหูวิญญาณหูก็วิญญาณก็เหมือนกับกระแสไฟฟ้าเนี่ย เส้นประสาทเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสายไฟฟ้า อาศัยกัน นะเพราะนั้นวิญญาณเนี่ยวิ่งอาศัยเส้นประสาทกับวิญญาณหรือกระแสประสาทเนี่ยก็อาศัยเขาเรียกว่าเสียงกระทบหู ลักษณะนั้นวิญญาณหูก็ออกมารับเสียงแล้วก็ กลับไปโดยใช้ระบบประสาทเนี่ยเข้าไปรายงานที่ใจ ทำให้รู้สึกว่าผัสสะทำให้เกิดเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอะไรแต่มีอะไรต่างๆแต่นี้ละเอียดถึงแต่จาก สมมติว่าจากหูก็ดีจากตาก็ดีจมูกลิ้นกาย หรือจากใจก็ดีโดยตรง นะ ความจริงแล้วเนี่ย ทวารต่างๆคือประตูต่างๆเนี่ยมันก็มี คือ ประตูทางตา จักขุทวารประตูทางหูโสตะ ฆานทวารชิวหาทวารกายทวารมีทั่วกายมโนทวารอยู่ตรงกลางหน้าผากหรือถ้าเป็นวิปัสสนาก็อยู่หัวคิ้ว ถ้าเราดูในระบบของนักศึกษาแพทย์แล้วเนี่ย นะที่เป็นฝ่ายกายภาพที่อยู่ภายนอกที่เขาศึกษากันเนี่ย นะไอ้พวกระบบการรับรู้อะไรเนี่ยมันจะมาที่หัวคิ้วนะมันจะมีรูอยู่ตรงนั้นนี่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังนะแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่ทันจะสังเกตอ่ะ นั่นในโครงกระดูกนะเพราะฉะนั้นระบบประสาทมันจะมาออกทางนั้น แต่สำหรับพวกที่หนักไปทางเจโตแล้วเนี่ยมันจะมาจักขุทวารเนี่ยมันจะปรากฏ นะอยู่ระหว่าง นะกลางหน้าผากประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องราวอะไรมากระทบ ทางตีทางตาก็ดี ทางหูก็ดีทางจมูกทางลิ้นทางกายการสัมผัสเนี่ยเราดูให้ละเอียดเข้าไปมันก็จะมีการรับรู้อย่างชัดเจน แล้วมันก็จะรายงานไปที่ใจ นะประกอบเป็นเวทนาเป็นสัญญาแล้วก็บันทึกเอาไว้เป็นสังขารเป็นการปรุงแต่ง เห็นว่าสังขารเนี่ยอยู่ในนามธรรมอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ใน ฝ่ายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการปรุงแต่ง นะแล้วก็มีวิญญาณแปลว่าจิต เพราะนั้นเนี่ยจิตก็จะรับรู้แล้วก็บันทึกเอาไป นะจิตกับเจตสิกสองตัวเนี่ย เกิดขึ้นพร้อมกันดับพร้อมกัน เมื่อเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเข้ามารวมตัวกันก็เรียกว่าเป็นใจ นะ อย่างนี้จะเรียกเป็นการปรุงแต่งไหมมันอะไรๆมันก็ปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ พูดก็ปรุงแต่งทางกายก็ปรุงแต่งวาจาก็ปรุงแต่งทางใจก็ปรุงแต่งปรุงแต่งหมดจะปรุงแต่งหนักปรุงแต่ง เบาปรุงแต่งมากปรุงแต่งน้อย ปรุงแต่งโดยละเอียดปรุงแต่งอย่างหยาบหยาบเป็นการปรุงแต่งหมด พระพุทธเจ้าถึงได้มาให้พุทธภาษิตว่าเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับแห่ง สังขารก็คือการปรุงแต่งนั้นเป็นสุข ถ้ามันยังมีการปรุงแต่งอยู่มันก็แสดงอะไรจะมีอะไรต่างๆไปตามสภาพตามเหตุตามปัจจัยของมัน ผีเจ้าเข้าทรงอะไรก็เป็นการปรุงแต่งทั้งนั้นแหละหรือว่านั่งสมาธิแล้ว เนี่ยมีอาการปีติต่างๆตัวโยกตัวโค้ง ตัวหลุดตัวลอยแล้วก็โดดสูงขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นการปรุงแต่งหมด เพราะนั้นพระพุทธเจ้า สอนเห็นสติปัฏฐานสี่คืออาตาปีมีความเพียรในกิเลสเร่าร้อนมีสัมปชาชาโนมีสติมามีสติอยู่กับความรู้สึกเนี่ย มันจะทำลายไอ้กายไอ้พวกเนี้ยให้พินาศไป คือไอ้กรรมมันต้องรับ นะถ้าเราค้นว่าเรามีความคิดปรุงแต่งมากๆเนี่ย เราระงับโดยการที่เรากดข่มก็ได้ใช้สมาธิ แต่การกดข่มใช้สมาธิเนี่ยมันก็ได้ชั่วขณะประเดี๋ยวพอถอยออกมามันก็ยังไม่ได้แก้ที่เหตุเนี่ยมันก็ เอาอีกแหละ แต่ถ้าสมาธิเราสั่งสมไม่มากเนี่ยอาการพวกนี้มันก็ดูมันน้อยลงเหมือนน้ำ ช้อนเกลือหนึ่งช้อนในน้ำหนึ่งแก้วกับเกลือหนึ่งช้อนในน้ำ200 ลิตรเพราะฉะนั้นจะมีความรู้สึกที่เค็มที่แตกต่างกัน ตามอัตราส่วนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมทำใจของเราให้แจ่มใส สุดท้ายแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาในเมื่อเนี่ยความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไปถึงอนาคามีเนี่ยอุทธัจจะเนี่ย แล้วก็มีอวิชชาอยู่เพราะมีอวิชชาเนี่ยพระพุทธเจ้าทำลายการยึดมั่นถือมั่นตัวนี้โดยใช้สติสัมปชัญญะคือใช้ปไตยลักษณ์นั่นเองตัดอุปทานให้เห็นความเกิดดับของรูปนาม นะ อาศัยอำนาจสมาธิในการกดข่มและอาศัยไอ้ตัวสัมปชัญญะในการตัด ทำให้เกิดวิปัสสนาขั้นสุดยอดขั้นสูงสุด อาสวัคยญาณจึงบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความฟุ้งซ่านรำคาญจิตเนี่ย มันจะถูก นะสยบด้วยวิธีการใช้ วิปัสสนา อย่างละเอียด นะถ้าสมถะเนี่ยถูกสยบด้วยการกดข่มชั่วคราวแต่ถ้ามีวิปัสสนาด้วยมันจะ ขาดละเอียด แต่ถามว่าเมื่อขาดละเอียดแล้วสำเร็จพระอรหันต์แล้วความคิดความนึกอะไรก็มีแต่ว่าไม่ยึดละมันต่างกัน แล้วปุถุชนมีความคิด มีความนึกแต่เข้าไปยึดในความคิดความนึกก็คือการปรุงแต่ง ส่วนพระอรหันต์นี่สังขารยังมีอยู่ บรรลุสาอุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ยังมีเบญจขันธ์ก็คือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังมีอยู่ เพราะนั้นเมื่อมีสังขารอยู่เนี่ย ท่านตัดอุปทานได้และทำลายอวิชชาได้เด็ดขาดแต่ขันธ์ห้านั้นยังทรง ยังอยู่ เพราะนั้นย่อมได้รับสุขบ้างทุกข์บ้างชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างแต่มันสิ้นราคะโทสะโมหะ เพราะนั้นพระอรหันต์นี่จะสามารถที่เรียกว่า อยู่ในสภาวะสมาธิ ก็รู้ชัดแล้วก็ไม่เข้าไปยึด อยู่ในภาวะที่จิตมีความคิดนึกแต่ก็ไม่ยึด เอาเถอะว่าเมื่อปฏิบัติถึงแล้วมันจะเข้าเราจะวิปัสสนาขั้นต้นเนี่ยเราจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโดยที่ว่าถ้าเรามีสมถะอยู่เป็นพื้นคือเราเห็นตัวผู้รู้แล้ว เราจะเห็นไอ้ความคิดนึกอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่พอไปละเอียดขั้นสูงๆแล้วเนี่ยมันเพราะมันยังทำลายวิชาไม่ได้เนี่ยมันก็ถูกกระฉุดกระชากลากถูไปอย่างเดิม นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามาเจอทางสายกลางคือเจริญสติตรงสัมปชัญญะเพื่อให้หลุดออกอุปทานขันธ์ทั้งห้าเพราะถ้ายังอุปทานขันธ์ทั้งห้าเราจะเห็นรูปนามละเอียดไปขนาดไหนก็ตามมันยังยึดอยู่ เพราะมันมีมานะ นะมันมีมานะมันมีรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาหลงเหลืออยู่มันยังเข้าไป เกี่ยวข้องอยู่ แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้ว นะมันจะตัดอุปทานในพวกนี้ทำลายได้สิ้นไม่เข้าไปยึด สิ่งเหล่านี้มีอยู่ตามเหตุตามปัจจัยของมันก็เรียกว่าเราจะรู้จักธรรมธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเหตุดับ มันจะรู้ขึ้นมาด้วยตัวของเราเองไม่เหมือนกับว่าเราข่มให้เฉยมันเหมือนจะดับแต่ที่ไหนพอถอยออกมามีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกระแสคลื่นการรับพรแล้วก็มีกระแส นะวิ่งเข้า นะทั่วกายทางหน้าผากเข้ามามากระทบนะอารมณ์เข้าทางใจกระแสใจของพร นะกระแสพรของเขาที่ผสมกับทางใจเนี่ยแผ่มาเหมือนข้าพเจ้าเนี่ยเคยเป็นพระบวชใหม่ๆตอนนั้น ปฏิบัติแล้วก็พอไปนั่ง สวดมาติกาบางสกุลจับสายศีลอะไรเนี่ยมันจะมีกระแสวิ่งผ่านมือ มาแป๊บตามสายศีลเนี่ย ลักษณะนี้ก็เหมือนกัน นะเป็นเรื่องของ กระแสนั่นก็คือวิญญาณนั่นเองที่อาศัยก็คือกระแสประสาทคืออาศัยระบบประสาทนั่นเอง ถ้าเราจะเอาออกเราดูที่ใจเต้นแล้วให้มันวิ่งขึ้นไปที่ศีรษะและโปร่งออกแต่ถ้าเรารับมาใหม่จะมีกระแสกระทบเข้ามาแล้วก็นำมาสู่ใจของเรา ถ้าใจของเราไม่เต้นนิ่ง เราสะกดไว้ได้แต่ถ้าเราใจเต้นเราดูใจเต้นให้ชัดเจนแล้วมันก็หลุดออกไป จิตใจเราแจ่มใส นะ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าน่าจะเข้าใจนะ